อร่อยและ
การที่เราดูฉลากวันหมดอายุก่อนรับประทานอาหารนั้นเป็นสิ่งที่ดี ทำให้เรารับประทานอาหารได้อย่างปลอดภัย อีกอย่างที่สำคัญคือการดูเครื่องหมาย อย. ที่กำกับไว้ที่ฉลากทุกครั้งก่อนเลือกซื้อหรือรับประทาน และไม่ควรรับประทานอาหารกระป๋องที่บุบหรือชำรุด เพราะอาจทำให้คุณภาพของอาหารเสื่อมหรือบูดเน่าได้